สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราแผ่นทอง จากศูนย์วิจัยและฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์เพื่ออุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สำหรับวิดีโอนี้เราจะขอนำเสนอการใช้งานบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ร่วมกับภาษา MicroPython ค่ะ ในลำดับแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการดาวน์โหลด Python ติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ เราสามารถไปที่ python dot org ได้เลยนะคะ และไปที่ดาวน์โหลดค่ะ และเลือกดาวน์โหลด Python สำหรับคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการทำการติดตั้งได้เลยนะคะแต่ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะคะ เราติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็สามารถ install now ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปทำการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์นะคะสำหรับ MicroPython เราก็เลือกไปที่บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง Module นะคะ หลังจากนั้นเราเลือกที่ อี เอส พี สามสิบสอง ไอ ดี เอฟ สี่ ตรงนี้นะคะ เลือกเป็นวันที่ล่าสุดนะคะ และโปรแกรมที่เราจะใช้ในการติดตั้งเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะคะ เราจะใช้โปรแกรม UPyCraft นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์นี้เลยนะคะ เมื่อโปรแกรมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ โปรแกรมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการต่อบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง กับคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ และตรวจสอบดูค่ะว่าบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ของเรานะคะ ต่ออยู่ที่คอมไหนนะคะ อันนี้บอร์ดของเรานะคะ ก็จะต่ออยู่ที่คอมสามนะคะ แล้วก็ไปที่ True นะคะ Burn Firmware นะคะ แล้วเลือก อี เอส พี สามสิบสอง นะคะ แล้วก็เป็น yes นะคะ แล้วเราก็เลือกคอมสามนะคะ Firmware Choice นะคะ เราก็จะเลือกที่ User นะคะ ก็คือเราจะเลือกไฟล์ที่เราโหลดมาก่อนหน้านี้นะคะ และกดโอเคค่ะ แล้วก็รอจนกว่าจะ Burn Firmware เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อเรา Burn Firmware เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ของเราตอนนี้ก็สามารถใช้ภาษา MicroPython ได้แล้วนะคะ เรามาลองทดสอบกันค่ะ โดยการเราจะสร้างไฟล์นะคะ new ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ภาษา Python แบบง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะ และทำการเซฟค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะใช้ในการเซฟไฟล์ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นเราต้องทำการ Connect กับบอร์ดก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ Connect กับบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราไปที่ Download and Run นะคะ ก็คือจะดาวน์โหลดไฟล์นี้นะคะ ลงไปที่บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง แล้วก็รันโปรแกรมค่ะ ได้ผลลัพธ์ของไฟล์โปรแกรมของเราตรงนี้ขึ้นมานะคะ ก็แปลว่าบอร์ดของเราสามารถใช้ภาษา MicroPython ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าสนใจสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารความรู้ต่างๆได้นะคะ และถ้าสนใจรับข่าวสารการฝึกอบรมของเราสามารถไปที่ Facebook ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์เพื่ออุตสาหกรรมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ